Audio Jungle. Audio Jungle.
O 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 G Kush from the West Coast. West Coast, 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 West Coast.
เอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแหมที่เห็นออนโพสท่าอยู่แบบนี้เนี่ยอย่าคิดว่าออนตากแดดจนเพี้ยนประสาทกลับนะคะ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยออนแค่กำลังฝึกโพสท่า เพราะว่าวันนี้ค่ะออนมีนัดถ่ายแบบนะคะกับหนังสือนิตยสาร street fashion เล่มดังอีกด้วย ในที่สุดค่ะเราก็จะมีวันนี้สักทีนะคะ ดังนั้นตอนนี้ออนต้องซ้อมโพสท่าไว้ก่อนค่ะ อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ปูดเราตากล้องช่างไฟ โปรไฟทีมงานไหนอะคะ
อ่ะพี่นี่แหละ
พี่ทำไมคะพี่พี่หนูรู้
พี่เป็นช่างภาพ
แล้วเราใช้อะไรถ่ายอะคะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์
ใช่
อย่าบอกว่าใช้ iPhone อืมแล้วมันจะออกมาเหมือนแบบในนิตยสารอย่างเงี้ยคะ
นี่ นี่ มันเจ๋งกว่าอีกพี่มองว่าจริงๆไอ้ภาพถ่ายเนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องของอารมณ์
เหมือนเครื่องมือก็คือเป็นอุปกรณ์ตัวช่วย
เราเราแค่จับอารมณ์ให้ได้
ค่ะ
เราแค่จับอารมณ์มันให้ได้ แล้วก็พี่ว่ามันมันตอบโจทย์กับการถ่ายภาพ แล้วอย่างหนึ่งมันเป็นอะไรที่ที่คล่องตัว
ค่ะ
ไม่ต้องแบบใช่ป่ะใช่ป่ะใช่มัน
เออมันต้องแบกกล้องใหญ่ๆใช่ไหม
มันมันมันเทอะทะไงอีกอย่างหนึ่งเพราะว่ามัน feel เหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนพวก instant แบบแบบถ่ายได้เลยถ่ายได้เลยเห็นได้เลยถ่ายได้เลยมันมันง่ายมากมันง่ายมากมันมันไม่แทบว่ามันถ้าจะไม่ได้เรียกว่ามันคือเครื่องมืออ่ะมันเหมือนมือเราอีกมือหนึ่งอ่ะคือจะทำอะไรก็ยกมือขึ้นมาทำงานได้เลยพี่ว่ามันคล่องตัว
อ๋อเจออะไรปุ๊บเป็นแรงบันดาลใจถ่ายเลย ค่ะ เออ ค่ะ street fashion คืออะไรคะพี่ปู
street fashion เหรอคำมันตรงตัวอยู่แล้วอ่ะมันคือแฟชั่นบนท้องถนน
อืม อืม
ใครก็ได้ที่เอาเสื้อผ้าแต่งตัวแบบไหนก็ได้ที่ที่ใส่แล้วเดินบนถนนทั่วๆไป
ค่ะ
ได้เราก็เรียก street fashion
อืม
street fashion เนี่ยจริงๆแล้วมันมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่ชุดอย่างเดียวนะ
ค่ะ
มันหมายถึง location ด้วยมันถึงตรงนี้มี street หมายถึงว่าแต่งแล้วต้องเหมาะสมกับกับคุณสิ่ง
อ๋อ อ๋อ
location ที่คุณยืนอ่ะคุณแต่งไปไหนมันก็ถูกต้องมันไม่ใช่เรื่องของชุดเป็นเรื่องของการรู้จักเพราะว่า
อืมก็คือถูกต้องกาลเทศะ ค่ะ
street fashion มันสอนคนให้ให้รู้จักกาลเทศะ
อืมโอเคถ้างั้นตอนนี้ค่ะเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะไหนๆพี่ปูก็บอกแล้วว่าจะใช้ iPhone ถ่ายภาพด้วยงั้นเดี๋ยวเราถ่ายภาพไปคุยกันไปแล้วกันถ่ายตรงไหนอะไรยังไงดีคะ
อืม ได้ครับ เดี๋ยวพี่หา location ดีกว่า
ต้องให้พี่ปูแนะนำหน่อยแล้วกันเพราะออนก็ไม่เคยถ่ายแบบ
หนึ่งสองสามเดินมาเลย โอเค ลองโพส อ่าฮะโอเคดีครับดีครับ ก้มนิดหนึ่งนะก้มหน้านิดหนึ่ง
อืมแล้วจริงๆพี่ปูมีเทคนิคการถ่ายภาพยังไงคะแบบเห็นเมื่อกี้แบบเดินไปด้วย snap ไปด้วยมันทันเหรอคะจังหวะภาพอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้ววิธีการถ่ายภาพ street เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่จำกัดว่าเราจะต้องยืนจะต้องเดินหรือจะต้องแบบไหนแต่ว่าทำไงก็ได้ให้เขาเขาปล่อยความเป็นธรรมชาติของตัวเองออกมาแค่นั้นเองเพราะว่าบางทียืนเฉยๆบางคนก็เกร็งถูกปะ
อืม ค่ะ
ขอท่าเล่นๆสักท่าหนึ่ง สวยๆมุมนี้สวยเลยอะ ยิ้มจริงๆเวลาเวลาพี่ถ่ายรูป รูปที่ใช้ส่วนใหญ่ไม่ได้รูปที่บอกว่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมันไม่ได้พูดแบบนั้นเราจะเหมือนเหมือนไม่รู้ว่าถ่ายรูปอะ
อืม
ก้าวเข้ามาเดินมา โอเค อีกทีหนึ่ง ผมนี้นะครับสวยดีหนึ่งสอง สวยสวยมุมนี้สวยเลยอะ ยิ้ม โอเค ไม่รู้ชอบหรือเปล่าแต่ว่าพี่ว่าอันนี้มันดูธรรมชาติดีเวลาตัวเองยิ้ม
ค่ะ
อันนี้นี่แบบหลุดจริงๆอ่ะเวลาพี่เลือกภาพส่วนใหญ่พี่จะเลือกภาพแบบนี้ ภาพที่มันหลุดจากการเกร็งนิดหน่อยอะไรเงี้ยนี่มันแบบว่าเอออันนี้มันธรรมชาติมากเออได้ความเป็นธรรมชาติ
อืม
อันนี้ขอเกร็งคนนี้เป็นธรรมชาตินี่เป็นธรรมชาติ
อะไรคือสิ่งที่พี่ปูตัดสินว่าเออรูปนี้เราชอบละรูปนี้มันยังไม่โดน
มันเป็นเซนส์มากกว่าว่าคือสมมติว่าเราเป็นช่างภาพใช่ไหมเราเดินไปหาผู้หญิงคนนี้หรือว่าคนคนนี้เพราะอะไร
อืม
เพราะนั้น มันต้องมีความรู้สึกบางอย่างว่าเอ้ยทำไมผู้หญิงคนเราถึงเดินเข้าไปถ่ายผู้หญิงคนนี้เขาเท่เขาน่ารักเขาเขาอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วแล้วแล้วสิ่งที่เราทำให้เราเดินไปหาเขามันอยู่ในภาพหรือยังภาพถ่ายมันเปรียบเทียบไม่ได้ว่ารูปไหนดีกว่ารูปไหน
อืม
เป็นเรื่องของ timing มันอาจจะมีพี่อาจจะเห็นแบบคนยิ้มแบบหมดทุกรูปแล้วอะในหนังสือใช่ป่ะแต่มีคนเนี้ยแบบเฮ้ยมาสลับแบบไม่ยิ้มบ้างเนี่ยมันก็เวลามาเรียงลำดับแล้วเนี่ย
อืม
ความรู้สึกของคนอ่านเนี่ยมันจะได้เขาเรียกอะไรเกิด มันเกิด moment เกิด movement เกิดเกิดอารมณ์เกิด mood ในการดูหนังสือ street เนี่ยมันจะเป็นการผสมผสานจริงๆแล้ว
ค่ะ
ยืนนิ่งส่วนหนึ่งมีภาพเคลื่อนไหวส่วนหนึ่งนู่นนี่มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนหนังเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าเราเขาเรียกว่าการ
อ่า
edit หรือลำดับภาพ
ค่ะ
อ่ามันลำลำดับภาพมันเป็นเรื่องราว
อืมอ่ะบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะเดี๋ยวเราได้ตามไปดูพี่ปูทำงานแน่นอนค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวเจอกันค่ะ
มันเป็น อ่าฮะครับผม ครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle.
เอาละค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะมาบุกถึงที่ทำงานนะคะ หรือว่าแหล่งผลิตหนังสือที่เราได้เห็นรูปแนวๆกันทุกวันนี้นะคะเก้าปีแล้วใช่ไหมคะ
เก้าปีเข้าปีที่สิบแล้วครับเข้าปีที่สิบครับ
ของชีสใช่ไหมคะ อ่ะวันนี้มาดูกันดีกว่าว่าเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีใครทำอะไรยังไงกันบ้างถึงได้มาเป็นชีสให้เราได้อ่านทุกวันนี้ค่ะ
ครับ
นี่คือออฟฟิศเลยค่ะ
เชิญครับ ตอนนี้เป็นสไตลิสต์ที่ดูแลทั้ง ทั้งชีสทั้ง Looker ทั้งทำ
อืม
ad อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้า
อย่างลักษณะการแบ่งระหว่างชีสกับ Looker อย่างเงี้ย Looker จะเป็นแบบผู้ชายไปเลยใช่ป่ะคะ
Looker ทำเป็นคอนเทนต์ผู้ชายอย่างเดียวเลยคอนเทนต์ผู้ชายแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบดูเซอร์ๆหน่อย
ค่ะ อืม
นะครับอายุตั้งแต่ยี่สิบถึง ห้าสิบ
อ่าโอ้ห้าสิบเลยเหรอคะ
ผู้ชายห้าสิบก็อ่ะใช่ใช่คนเราพี่พยายามเชื่อว่าคนเรามันไม่มีใครแก่เกินที่จะแต่งตัว
เออ
ใช่ไหม อย่ารีบแก่ก็ มันอยู่ที่หัวใจอะไม่ใช่อยู่ที่อายุใช่ไหม่
นี กว่าจะได้มาหนึ่งเล่มนี่ใช้เวลากี่เดือนนะคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็น มันจริงๆมันมีขั้นตอนหลักๆอยู่สามขั้นตอน
ค่ะ
ขั้นตอนแรกเรื่องการเตรียมวัตถุดิบ
อืม
นะวัตถุดิบประมาณสักสิบวัน
โอ้
ประชุมกันเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างไปสัมภาษณ์ถ่ายรูปทุกอย่างครับอีกสิบวันก็ประมาณนั่งจัดหน้า
อื
ออกแบบในพวกทำกราฟิกทำ layout อีกสิบวันก็ปริ้นออกมาเป็นเล่มในโรงพิมพ์ประมาณนี้นะครับ
ม layout ความสนุกของการทำหนังสือในรูปแบบเนี้ยที่ต่างกว่าหนังสือนิตยสารที่มีคอนเทนต์หนักๆตลอดเวลาคืออะไรคะพี่ปู
คือภาพคนแต่งตัวแหละพี่มองว่าสื่อความสนุกของเหมือนเวลาเราถ้าใครที่ชอบ ชอบไปเดินดูคนอ่ะมันก็จะชอบหนังสือเล่มนี้ความสนุกของเราคือเราเป็นคนชอบดูคนกัน
ค่ะ อืม
ไปนั่งร้านกาแฟเราต้องหามุมที่ดีสุดเพื่อนั่งดูคนผ่านไปผ่านมาใช่ไหมใช่ใช่ไหมแบบว่ามันก็สนุกแล้วเห็นคนแต่งตัวไปไหนเราจะดูคนแต่งตัวแต่ว่าอันนี้เหมือนกันนะเหมือนแบบ
อ๋อจริงเหรอคะ เออเออ
ได้ทำงานด้วยได้พักผ่อนด้วยความสนุกของมันคือแบบว่ามันมีคนแต่งตัวแปลกๆหลากหลายมาให้เราชื่นชมได้ตลอดเวลา
อ๋อ แล้วเราต้องอัปเดตเทรนด์ก่อนก่อนคนอื่นไหมคะหรือว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเราเรานำมาจากไหนเรานำ reference เหล่านี้มาจากไหน
ในความรู้สึกพี่เดี๋ยวนี้มัน คนไทยกับต่างประเทศจริงๆจะจะบอกว่าจริงๆคนไทยแต่งตัวเก่งกว่าฝรั่ง
เออ
แต่งตัวจัดกว่า เยอะชิ้นกว่าไม่กัน
ในในด้านไหนยังไงคะ
จริงๆมีทุกด้าน คนไทยจริงๆเนื่องจากเป็นคนตัวไม่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเวลาแต่งตัว mix and match เนี่ยมันใส่เยอะชิ้นสนุกสนานได้ เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะต้องมีวิญญาณนักข่าวคือ
อืม
คือคุณต้องคิดสกู๊ปของแฟชั่นได้ว่า ช่วงนี้ยีนกำลังมาแรงอ่าแสดงว่าเราต้องเห็นแล้วว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรโผล่มาใน
อืม
สายตาหรือความรู้สึกเราว่าเออมันต้องคนมันต้องช่างสังเกตหน่อย
ค่ะ
คนที่แต่งตัวดีเนี่ยแต่งเมื่อไหร่มันก็ดูดีก็น่าสนใจหมด
อย่างตอนนี้ที่เรามาถ่ายกันนี่คือช่วงใกล้ออกเล่ม
Looker จะออกต้นเดือนชีสจะออกกลางเดือน
อ๋อ
นะฮะ
อย่างนี้เอาขึ้นไปดูข้างบนได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ ห้องนี้เป็นห้องชีส แล้วก็มีกองบก มีออกแบบ มีสองแผนก
แต่ว่าตรงนี้จะเห็นว่าใช้
จำไม่ได้
Mac กันหมดเลยนะ
อืมมันมัน work สุดแล้วมันสร้างมาเพื่อ support งานออกแบบงานกราฟิกอยู่แล้ว
ทำไมถึงใช้ชื่อว่าชีสคะทำไมถึงใช้ชื่อว่า Looker
ชีสเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเมื่อก่อนแรกเริ่มหนังสือจะไม่ค่อยมีเทคเท่าไหร่ จะเป็นหนังสือที่ที่เน้นภาพถ่ายเหมือนที่เราบอกแต่ตอนแรกว่าเน้น
ค่ะ
photo แล้วฝรั่งมันถ่ายรูปมันจะพูดว่า say cheese
อ่าเซชี
เออแล้วก็ว่าชีสอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเปลี่ยนตัว S เป็นตัว Z หน่อย
อ่าแล้ว
แค่นั้นเองครับ
Looker อะคะ
Looker ก็ meaning มันดูผู้ชาย จริงๆมัน meaning มันเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แปลว่าหน้าตาดีแต่เรามองว่าคำว่า
อืม <laughs> มินนี่มินนี่ดูหน้าตาดีลูกเกอร์อ๋อ
look เออคือแบบอยากให้คนหน้าตาดีอ่ะหมายถึงว่าคนหน้าตาดีไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องหน้าตาอย่างเดียว
Looker หน้าตาดี
meaning ลึกๆมันอยู่ที่อยู่ที่สไตล์ใช่ไหมอยู่ที่
อาจจะแบบทั้งหมด
taste มากกว่าก็เลยแบบเออคำว่า looker มันเข้าใจง่ายแล้วก็แต่มันก็มี content ประกอบมันด้วยว่าทุกอย่างอ่านหนังสือเสร็จแล้วออกมาเนี่ยคุณจะดูดี
อืม อันนี้ก็คืออีกหนึ่งส่วน
ใช่ไปดูห้องอื่น
ค่ะ
ห้อง photo นี่ห้องห้อง photo photo นี่ก็เป็นที่เก็บรวบรวมคลังเสบียงในการถ่ายรูปทั้งหมดมาอยู่ที่นี่นะครับแล้วช่างภาพแต่ละคนก็อยู่ไม่ไม่ค่อยซ้ำที่นะบางคนก็ชอบอีกที่หนึ่งบางคนก็ชอบไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
บางคนก็ถนัดงานอีกแบบหนึ่งบางคนก็ไม่ถนัดบางคนก็ถนัดงานปาร์ตี้
ค่ะ อืม
บางคนถนัดงานเปิดตัวสินค้างานแฟชั่นแล้วว่ากันไปอะไรแล้วแต่
ก็จะได้ความหลากหลายตรงนี้มาอยู่ในหนังสือของเราด้วย
ใช่ใช่ได้หลายมุมมองหลายมุมมองห้องนี้เป็นห้องจริงๆแล้วเป็นห้อง marketing
โอ้ห้องนี้คนเยอะ
เป็นห้อง เป็นห้องทีวี แล้วก็เป็นห้อง shopping guide shopping guide ที่มันอยู่ในในชีสนะครับเล่มนี้เล่มนี้อะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ อ๋อ
อืม
อ่ะเราเห็นมาเนี่ยจะครบทุกห้องแล้วค่ะทุกคนรู้หน้าที่หมดการตลาดทำรูปทำนี่แล้วเอาจริงๆคือพี่ปูทำอะไรคะ
ครับ เออนั่นเลยดิ
<laughs>
<laughs> วันๆก็เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยแหละครับก็ก็เดินแซวคนเล่นๆไป
แต่ว่าหลักๆก็คือดูภาพรวมทั้งหมด
ดูภาพรวมครับดูภาพรวมก็จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีคนช่วยงานอยู่เยอะเหมือนกันอย่างมันจะมีหัวหน้าแผนกแต่ละที่อยู่เออ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เห็นไปแล้วนะคะ ทูปก็ถ่ายไปแล้ว เห็นการทำงานไปแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรากลับมาดูกันดีกว่าว่ารูปที่พี่ปูถ่ายให้ออนนะคะ ถ้าดีไซน์ออกมาเป็นแบบปกชีสเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะไปช่วงนี้ก่อนดีกว่ากับช่วง ไอ ที Friends ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ iStudio ในช่วงที่ชื่อว่า ไอ ที Friends นะคะ มีแอปพลิเคชันหนึ่งที่จะสามารถดูแลเราได้ตลอดเส้นทางค่ะ แอปพลิเคชันนี้คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Highway Police ดีมากๆสำหรับคนที่จะต้องออกเดินทางไกลด้วยการขับรถ Highway Police ไทยเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมข้อมูลต่างๆสำหรับผู้ขับขี่ โดยเฉพาะการเดินทางไกลในต่างจังหวัด ซึ่งจะช่วยให้ผู้ขับขี่ดูที่ตั้งของสถานีตำรวจทางหลวง โรงพยาบาล และหน่วยบริการต่างๆในทุกพื้นที่ของประเทศไทย โดยจะแสดงตำแหน่งสถานที่ต่างๆ เช่นสถานีตำรวจ โรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน ปั๊มแก๊ส เอ็น จี วี และ แอล พี จี ร้านอาหาร ธนาคารที่พักสนามกอล์ฟ รวมถึงจุดที่เป็นโค้งอันตรายที่เราต้องระวังนะ นอกจากนี้เมื่อเราพบเหตุฉุกเฉินเรายังสามารถค้นหาข้อมูลโรงพยาบาล หน่วยกู้ภัย หรือรถยกได้เลยทันทีค่ะ แอปนี้ซีว่าเป็นอีกหนึ่งแอปที่ควรจะมีติด iPad แล้วก็ iPhone เอาไว้เลยล่ะ เพราะว่าช่วงเทศกาลแบบนี้เดินทางกันปลอดภัยแล้วก็จะได้รู้สึกสบายใจค่ะ อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอป Highway Police นะคะซีดูแล้วมีประโยชน์มากๆเลย ขอบคุณสถานที่น่ารักน่ารักนะคะ ที่ร้าน Ice Beer ที่หอศิลป์กรุงเทพค่ะ ว่างๆ อย่าลืมมาชิมนะ ต้องบอกว่าไอศครีมที่นี่เด็ดมากๆสำหรับใครที่มีคำถาม มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที นะคะ เดินไปหา ไอ ที Friends ได้ที่ True Shop ทุกสาขาเขาจะสามารถตอบคุณได้ ตอบไม่ได้มาฟ้องซีนะ เดี๋ยวซีจะเดินไปดึงหู <laughs> บ๊ายบายค่ะ
สำหรับรูปเมื่อกี้นะคะ ที่เราเพิ่งไปถ่ายมาพี่ปูบอกว่าเดี๋ยวจะทำเป็นแบบลงปกนิตยสารให้เลย
อืม
ยังไงคะพี่ปู
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้มันมีแอปมีแอปตัวหนึ่งเออเดี๋ยวทำทำในนี้เลยทำในนี้เลย
ทำในนี้เลยเหรอคะไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องทำแบบตัดภาพส่องๆอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวทำให้ในนี้เลยครับเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยรูปนี้สวยเราว่าภาพสวยมาก
โอ้
อืม
ย เอ้ยเหมือนเป็นปกเลยอ่ะ
เอ้ยนี่เป็นภาพแล้วก็เป็นภาพอีกทีหนึงมันมีแบบว่า
อ๋อแค่นี้ก็เสร็จแล้วก็นี้ก็เหมือนทำปกได้เลย
ใช่ใช่ใช่ก็มีเทคมีอะไรใช่ใช่
ก็เหมือนเป็นการแบบว่าดูก่อนว่าภาพไหนจะมาทำ
<coughs> คือทำ layout
layout
ใช้หมดแล้วก็ในการวาง
อ๋ อ
layout อยู่แล้ววาง layout วาง pattern เขาเรียกว่า reference อะไรเงี้ยถ่ายเสร็จเนี่ยมันก็เฮ้ยโอเคได้นะ
ลองลองมองมองเป็นอย่างนี้
อ่าพื้นที่บนหัวได้นะ close up ได้นะมีพื้นที่สำหรับวางเทคได้นะอะไรประมาณเนี้ยเสร็จแล้วก็มันมันมีการสเก็ต
ค่ะ
ด้วยสเก็ตก่อนที่จะเอาภาพตัวนี้มาทำในคอมพิวเตอร์จริงๆอีกทีหนึ่งซึ่งมัน้แบบ
โอ ง่ายอ่ะ
มันก็ใช้นิ้วเดียวทำประมาณแค่นี้เองแป๊บเดียวอะเออมันไม่ต้องมานั่งลากเมาส์ทำโน่นทำนี่มันก็แค่นี้พอละ
<laughs> เออ แล้วก็เห็นภาพออกมาชัดเจนเลย
ใช่ใช่
เอาละค่ะ ถ่ายรูปมาแล้วนะคะ ไปดูการทำหนังสือมากันแล้วตอนนี้ค่ะ เรามารู้จักตัวตนของพี่ปูมากขึ้นหน่อยละกันค่ะ ไลฟ์สไตล์พี่ปูจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆเป็นคนแต่งตัวแบบยังไงคะ
ถามว่าชอบแต่งตัวไหมไม่ได้เป็นคนชอบแต่งตัวมากนะแต่เป็นคนสนุกกับวงการแฟชั่น
อืม
รู้สึกว่า อยากให้คนหันมาใส่ใจเรื่องการแต่งตัวอยากให้คนแต่งตัวดีแต่ว่าไม่ได้บอกให้ให้ดีแต่แต่งตัวนะแต่ว่าแต่งตัวดีเถอะเพราะว่า
ค่ะ
สังคมมันก็น่าอยู่ในความรู้สึกเราเวลาเราเดินไปไหนแล้วก็เห็นคนแต่งตัวดีมีกาลเทศะมันรู้สึกปลอดภัยรู้สึกว่าชอบให้ให้ให้แฟชั่นมันเป็นตัวตัวบ่งบอกบุคลิกของตัวคนมากกว่าเหมือนที่บอกว่าเป็นการจัดการเบื้องต้นของตัวเรานะออกมาแล้วมันน่าจะโอเค
มันเป็นไหมคะ ต้องว่าต้องเป็นแบรนด์ ต้องแพง ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มองนะครับว่า ถ้าคนมีรสนิยมมันเอาเสื้อผ้าของแจกฟรีจากที่ไหนมาแต่งก็ดูดี
อืม จับอะไรมาใส่ก็ได้
ของพ่อของแม่ของเพื่อนหรือยืมของคนอื่นก็ดูดีคนคนที่มีพื้นฐานในการแต่งตัวดีนะครับ
ค่ะและการถ่ายภาพเลยคะพี่ปูเริ่มต้นชอบการถ่ายภาพมายังไงตั้งแต่เมื่อไหร่
ชีวิตปกติเราไม่ได้เป็นช่างภาพอาชีพมากแบบไม่ใช่แบบว่าถ่ายภาพเพื่อ
ต้องถือกล้องใหญ่ๆ
ใช่แต่แต่เป็นอาชีพที่แบบเราเอาไว้เก็บประสบการณ์หรือเอามาบันทึกอะไรสิ่งที่เราสนใจ
เราคิดอะไรคะ อยู่ดีๆถึงมาทำเป็นหนังสือนิตยสารที่แหวกแนวจากตลาดที่เคยมี
เราอยากบันทึกวัฒนธรรมการแต่งตัวของเด็กไทยเพราะตอนนั้นแบบยุคเซ็นเตอร์พอยต์คนมันก็แต่งตัวเริ่มแต่งตัวนะ
อ่า
รู้สึกว่าเด็กไทยมันก็แต่งตัวเก่งนะคือพอทำเป็นหนังสือภาพแบบนี้แล้วพี่รู้สึกว่า มันเป็นภาษาสากลนะมันไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาไทยนะคือฝรั่งน่าจะดูได้ด้วยนะเราคิดอย่างนี้นะ
การแต่งตัวก็เป็นเหมือนภาษาภาษาคอมมอนนะคะ
ใช่ มันก็มีโอกาสว่าหนังสือเราจะได้แบบอย่างน้อยเฮ้ยให้คนต่างประเทศเห็นว่า เราไม่ได้นุ่งผ้าเตี่ยวนะใช่ไหม
เออ เออเลิกคิดสักทีนะว่าเมืองไทยนุ่งแบบ
ใช่ไหม ประเทศไทยไม่ได้ขี่ช้างอ่ะไม่ได้เข้าใจว่าแบบว่าเอ้ยเห็นเนี่ยคือคนไทยจริงๆนี่คือ street ไม่ได้จับแต่งนะเขาเดินมาท้องถนนแบบนี้จริงๆนะครับเออคือแบบเออมันมีโอกาสแล้วก็เราก็เลยเอ้ยทำ
เออ ค่ะ อันนี้จริงนะ อันนี้จริง ค่ะ รู้สึกไงบ้างคะที่เราเป็นเหมือนไอดอลให้กับเด็กสมัยใหม่เด็กสมัยนี้มองหนังสือชีสเป็นต้นตำรับแฟชั่นของเขา
จริงๆคนไทยก็เก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็เป็นสื่อส่วนหนึ่งที่แบบ ซอกแซกเอามาให้คนรู้จักประมาณนี้แล้วก็ถ้ามันทำให้วงการแฟชั่นคึกคัก
อืม
ด้วยก็ก็ก็ดีใจเออรู้สึกดีใจครับ
ก็ยิ่งดี ค่ะ นอกจากตอนนี้ค่ะที่พี่ปูทำชีสเป็นในรูปแบบของหนังสือนิตยสารเนี่ยเห็นตอนนี้บอกว่าเข้าสู่แบบ
ครับ
iPad ด้วย
ใช่ครับ
ยังไงเป็นที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงตัดสินใจเอามาเป็นแบบนี้คะ
มันทำเพื่อ support ไลฟ์สไตล์คน
รูปแบบในออนไลน์ก็คือก็ไม่ต่างกับ
อ่าจะต่างกันนิดหนึ่งเพราะว่าในออนไลน์เนี่ยมันมีลูกเล่น
อ๋อ
มันเป็น มันเป็น feel เหมือน interactive
อ๋อนี่ไงนี่ไงกดแล้วรู้เลย
อ่า มันก็อ่ากดเล่นได้คือมันไม่ใช่แค่ พี ดี เอฟ เป็นภาพเหมือนเหมือนตัวแบบนี้นะมันมีการเคลื่อนไหวการเล่นกับพวกตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ เออ
interactive พวกนี้ได้
เนี่ยแบบนี้นะคะ
ก็มีแค่
อันนี้ก็แบบเลือกพวกแบบอะไรอย่างนี้ได้เลยอะอ่ะอาจจะแบบเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือที่แบบโออ่านหนังสืออันนี้เขาก็จะเห็นภาพชัดขึ้นสนุกมากขึ้นแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนอ่ะอย่างเช่นคนที่ทำงานในวงการสไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเห็นภาพว่าเออเอามา
อ่าได้ อ่าฮะ
adapt ใช้อะไรยังไงอย่างงี้ก็สะดวก
อืม มันก็ support ของคนที่ชอบเล่น เล่นพวกไอทีพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ แต่อย่างที่พี่ปูบอกค่ะว่า iPhone ก็เหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของพี่ปูไปแล้วนอกจากใช้
ถูกต้องครับ
Snap รูปถ่ายรูปพี่ปูใช้ iPhone ทำอะไรอีกบ้างคะ
หนึ่งเนี่ยพี่ใช้เขียน motto แล้วเขียนพวกคำคม
อ่า
แล้วก็โพสต์ในลงอินสตาแกรมลงใน
อ๋ออ่ะเปิด Instagram ไหนลองดูหน่อย
Facebook ในอะไรพวกนี้นะครับอืม
อ่ะอย่าง Instagram นี่ก็มี คำคมมีรูปมีไลฟ์สไตล์ของพี่ปูอ่ะนอกจากเล่น ไอ จี แล้วยังทำอะไรอีกคะกับ iPhone
คือเวลาทำหนังสือเนี่ยเราจะต้องเก็บพวกวัตถุดิบหรือซอสไปเรื่อยๆเห็นอะไรที่น่าสนใจเราก็ถ่ายเก็บไว้
ค่ะ
ปกติเนี่ยพี่ชอบเขียนหนังสือเก็บครับ แล้วเวลาขับรถเนี่ยมันไม่สามารถเขียนได้วิธีใช้พี่พี่จะเปิดโหมดวิดีโออัดเสียงหรือไม่เปิดโหมดอัดเสียงขึ้นมา
อืม
อัดว่าเราคิดอะไรอยู่ปุ๊บพอเราขับรถ
อ๋อคือแบบ voice audio ไว้
อยู่อ่ะใช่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 ก็แล้วก็เดี๋ยวก็มาถอดเทป มีเป็นคลิปเป็นเป็นร้อยเลยเป็นร้อยเป็นพันเลย
อ๋อ เอามีมีให้ลองฟังสักอันไหมคะ
เดี๋ยวนะ แค่มองคนเห็นนกยืนอยู่ตัวเดียว คนก็สามารถเห็นคนได้ อะไรเงี้ยเป็นความความมันความคิดผมก็แล้วก็มาถอดเทปเอาอาจจะเป็นเอามาเขียนบทบกเอามาทำหนังสือเอามาแม้กระทั่งแบบ ไม่ใช่เรื่องความคิดอะสมมติว่าไปฟังวิทยุอะไรมาแล้วมันได้ไอเดียดีๆเนี่ยแต่ว่าบางแวบความคิดเนี่ยมันมันเกิดขึ้นตอนนั้นใช่ไหมก็อัดเป็นคลิปเสียงไว้
ถือว่า iPhone iPad ก็เป็นหนึ่งในชีวิตประจำวันพี่ปูที่ใช้ทุกวันเลย
ถูกต้อง สำหรับพี่นะมันคือโต๊ะทำงาน
อืม
ซึ่งซึ่งอยู่ในกระเป๋า ปกติโต๊ะทำงานมัน
อืม
มัน มัน fix อยู่กับที่ใช่ไหม ต้องมานั่งที่โต๊ะถึงจะทำงานได้ใช่ไหม
ค่ะ
ไอเนี้ยเหมือนพกพกโต๊ะทำงานไว้ไว้ตลอดเวลาอยู่ตรงไหนก็ได้
อืมค่ะอ่ะคำถามสุดท้ายสำหรับพี่ปูค่ะพูดถึง
ครับ
iPhone ไปแล้วน่าจะไม่ยากน่าจะได้มุมมองอีกอีกหนึ่งมุมมองพี่ปูนะคะคำว่า iStudio ในรูปแบบของพี่ปูคืออะไรคะ
ไอเหรอ ในความหมายรู้สึกมันมันคือมันคือเราอ่ะมันคือตัวเราอ่ะเข้าไปแล้วแล้ว
มันคือตัวเราอะ
แล้วมันแปลกตรงที่ว่า ทุกคนเข้าไปเป็นหมื่นเป็นแสนคนอ่ะทุกคนมีความเป็นตัวเองอยู่ในนั้นหนึ่งหนึ่งอย่างอ่ะมีความเป็นไอเพราะฉะนั้นแบบว่าแสดงว่ามันต้องสร้างอะไรที่ที่มันมีส่วนร่วมของของมนุษยชาติรวมไว้ในนั้นน่ะในความรู้สึกถูกป่ะคือทุกคนสามารถพูดคำว่าไอได้หมดเลยทั้งที่แบบว่า
อืม อืม ค่ะ
เออ ร้านก็ไม่ได้ใหญ่มากถูกป่ะครับแต่ว่าเข้าไปเป็นแสนเป็นล้านคนแล้วรู้สึกว่าทุกคนสามารถพูดว่าไอเนี่ยคือ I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  รู้สึกว่าเออ
เออ
มันมันก็แสดงว่าเขาต้องสร้างมาเพื่อ เพื่อจุดประสงค์เพื่อ support ความเป็นต้องมีอะไรในการเขาเรียกว่าอะไรเป็นส่วนกลางของมนุษย์ทุกคน
จูนกัน
มนุษย์ทุกคนต้องมีแบบนี้ทุกคนต้องเป็นแบบนี้ทุกคนแบบนี้เพื่อ support ให้มันชีวิตมันง่ายขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ
อืม ทิ้งท้ายไว้ละกันสำหรับคนที่มีความฝัน
ครับ
อยากเดินรอยตามพี่ปูแล้วก็กำลังค้นหาตัวเองอยู่
ครับ
ค่ะ
พี่เชื่อว่าในชีวิตคนเรามีสิ่งที่มัน ผิด ๆ หรือว่าสิ่งที่ไม่รู้อยู่ไม่เยอะมากหรอก ลองให้หมด เอา ชอยซ์ ข้อที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตให้หมด เร็ว ๆ หน่อยนะ แล้วก็ที่เหลือจะได้ใช้ชีวิตกับสิ่งที่มันถูกต้องแค่นั้นเอง
เร็วๆหน่อยนะ ค่ะ
ลองไปเถอะ ใน ใน คนเรามันมีผิดอยู่แล้วอะ อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้มันผิดถูกเปล่าครับ เพราะฉะนั้นรีบลองทุกอย่าง
อืม
แล้วก็ที่เหลือมันจะมีแต่สิ่งที่มันถูกต้องแล้วอะแล้วก็ชีวิตก็น่าจะโอเคขึ้นนะ
มันจะกรอบมาเอง
ใช้ชีวิตให้สนุกก็พอแล้วครับ
ค่ะ อืม
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ปูมากนะคะที่อุตส่าห์โอ้โหเสียสละเวลามาถ่ายรูปให้ออนนะคะแถมยังให้เราได้ดูอีกว่าการทำงานในของชีสในแบบพี่ปูมุมมองความคิดพี่ปูเป็นยังไงบ้างขอบคุณนะคะพี่ป
ครับผม ครับ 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 ขอบคุณคูรับ
สำหรับสัปดาห์หน้านะคะติดตามกันได้ใหม่ค่ะสำหรับ iStudio by TrueMove H สาม G Plus นะคะวันจันทร์เราจะไปคุยกับไอดอลคนไหนไปทำอะไรกันบ้างนะคะหรือว่าอยากจะติดตามความเคลื่อนไหวกันแบบตลอดทุกวันนะคะก็ facebook dot com slash istudiotv นะคะหรือว่า Instagram ก็เช่นเดียวกัน istudiotv ค่ะวันนี้ออนหมดเวลาแล้วลาไปก่อนพร้อมพี่ปูเลยสวัสดีค่ะ อย่าลืมไปดูรูปกันนะ